ฉันตัดสินใจจะเป็นคนคิดดี ฉันตัดสินใจจะเป็นคนพูดดี ฉันตัดสินใจจะเป็นคนทำดี ฉันขอโทษ หากเคยคิดไม่ดีทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ฉันขอโทษ หากเคยพูดไม่ดีทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ฉันขอโทษ หากเคยทำไม่ดีทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ฉันตื่นรู้ สิ่งใดที่ฉันคิด พูด ทำ มีผลต่อตัวฉัน ต่อไปนี้ฉันจะรักตนเองและผู้อื่น ต่อไปนี้ฉันจะควบคุมความคิดคำพูดและการกระทำ ต่อไปนี้ฉันจะดูแลจิตใจของฉัน ฉันจะคิดและพูดด้วยความรัก ความเมตตา ฉันเป็นคนคิดดี พูดดี ฉันพูดจาไพเราะน่าฟัง ฉันพูดแล้วเป็นที่รัก ฉันพูดเรื่องจริง ฉันพูดความจริง ฉันพูดเพื่อสร้างสรรค์ ฉันพูดด้วยความจริงใจ ฉันพูดด้วยความรักความเมตตา ฉันเป็นคนเขียนคำได้ถูกต้อง ฉันเป็นคนตรงต่อเวลา ฉันมีวินัย ฉันรักษาคำพูด ฉันมีวาจาสิทธิ์ ฉันพูดอะไรก็เป็นกำไร ฉันพูดแล้วชีวิตดีขึ้น มีคนรัก นับถือฉัน ฉันพูดอวยพรใคร เขาได้รับพรนั้น ฉันพูดอวยพรใคร ฉันก็เป็นอย่างนั้น ฉันพูดขอบคุณใคร ฉันก็เป็นอย่างนั้น ฉันพูดยินดีกับใคร ฉันก็สำเร็จแบบนั้น ฉันพูดขอบคุณใคร เขาก็ได้รับสิ่งดีๆเช่นกัน ฉันยินดีกับใคร เขาก็สำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป ฉันพูดออกไปมีแต่คนสบายใจรู้สึกดี ฉันชื่นชมอะไร ฉันก็เป็นสิ่งนั้น ฉันพูดดีชีวิตฉันดีขึ้นทุกวัน ชีวิตฉันดีขึ้นกว่านี้ หนึ่งร้อยเท่า หนึ่งพันเท่า ฉันพูดออกไปมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ฉันพูดออกไปมีแต่ความก้าวหน้า ฉันพูดออกไปก็เป็นที่รักของทุกมิติชั้นสูง ฉันพูดภาษานางฟ้า ฉันพูดดีเมื่อไหร่ เป็นจริงเมื่อนั้น ฉันพูดอะไรใครก็เชื่อถือ คำพูดดีของฉันล้างคำพูดไม่ดีหมดสิ้น ฉันพูดอะไรก็ปลอดภัย ฉันพูดอะไรก็มีสุขภาพดี ฉันพูดอะไรก็เต็มไปด้วยปัญญา ฉันพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทรัพย์สิน ฉันพูดอะไรก็เต็มไปด้วยไอเดียดีๆมากมาย ฉันพูดดี ฉันคิดดี ความ ความคิดของฉันดีขึ้นทุกวัน คำพูดของฉันดีขึ้นทุกวัน ชีวิตของฉันดีขึ้นทุกๆวัน มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ